สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์หลังเล่นจบของเกม Dragon Quest สิบ Offline จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ Dragon Quest สิบ Offline นะครับคือการพลิกโฉมของ Dragon Quest สิบ Online นะครับบนเครื่อง Wii ที่หลายๆคนนะครับไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับเนื่องจากมันเป็นเกมที่เล่นได้เฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นรวมถึงค่อนข้างเข้าถึงยากนะครับระบบออนไลน์ก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับจนมามีการทำมาเป็นออฟไลน์นะครับทำให้ Dragon Quest สิบ เนี่ยได้ถึงมือแฟนๆชาวไทยและแฟนๆทั่วโลกนะครับแต่เนื่องด้วยที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นภาษาญี่ปุ่นนะครับเอ่อเรียกได้ว่า Dragon Quest สิบ เนี่ยผมไม่ได้รอของเวอร์ชันอังกฤษนะครับก็เลยเลือกที่จะเล่น Dragon Quest สิบ นะครับแล้วก็เล่นบน Nintendo Switch ด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับหลังเล่นเกมนี้จบแล้วว่าเป็นยังไงผมขออนุญาตพูดถึงข้อดีของเกมนี้ก่อนเลยนะครับเรียกได้ว่ามันถอดมาจาก Dragon Quest สิบ ออนไลน์เนี่ยลงมาเป็นออฟไลน์นะครับแล้วก็ทั้งเนื้อเรื่องนะครับโลกของ Dragon Quest สิบ เนี่ยเอามาแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับแล้วก็มี quest ย่อยหลากหลายนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องดีระบบเกมดีมันยังคงความเป็น Dragon Quest ที่เป็นระบบ Turn Based อยู่นะครับคือใครเป็นแฟน Dragon Quest ตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่ยุคแรกๆจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเกมมันค่อนข้างที่จะไม่เปลี่ยนอะไรมากนะครับแล้วก็ รักษาระบบเดิมนะครับรักษาโลกของ Dragon Quest เอาไว้อย่างดีนะครับใครที่หลงรักมันมายาวนานเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็จะตามติดมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่สมัยเด็กจนถึงโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ยังซึมซับบรรยากาศเก่าๆของ Dragon Quest ได้อยู่ถึง Dragon Quest สิบ มันจะเป็นออฟไลน์เนี่ยแต่ว่าเกมมันก็มีอะไรให้ทำเยอะมากนะครับนอกจาก quest หลักแล้วเนี่ยก็ยังมีอะไรให้สำรวจนะครับเป็นโลกที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ แล้วก็หาอะไรทำได้หลากหลายนะครับมันจะมีเสน่ห์หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกมินิเกมนะครับ quest ย่อยต่างๆเนื้อเรื่องเสริมนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องของตัวละครต่างๆเกาะมากมายให้เราได้สำรวจนะครับแล้วก็ตัวละครมีอาชีพมี skill ให้เราเลือกเล่นได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวถ้าให้พูดตรงนี้ก็คงไม่เกินไปนะครับผมเล่นเกมนี้จบเนี่ยด้วยระยะเวลาแปดสิบชั่วโมงนะครับเรียกได้ว่าไม่ไม่สั้นเลยนะครับแล้วก็ยังทำเนื้อเรื่องเสริมไม่หมดยังทำ quest ย่อยไม่หมดด้วยซ้ำนะครับ item ก็ยังหาไม่เจอบางชิ้นนะครับแล้วก็ภารกิจหลายๆอย่างเนี่ยก็ยังต้องทำอยู่นะครับแล้วก็ monster กว่าสามร้อยตัวในเกมเนี่ย มันเยอะมากๆแล้วก็ความลับในเกมต่างๆที่ยังไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถึงบอกว่า Dragon Quest สิบ นะครับออฟไลน์เนี่ยมันค่อนข้างสนุกแล้วก็เล่นเพลินนะครับไม่ต้องห่วงว่าพอมันเป็นออฟไลน์แล้วเนี่ยความสนุกมันจะหายไปมากกว่าออนไลน์นะครับเอ่อเรียกได้ว่า ค่อนข้างกลมกล่อมเนื้อเรื่องเข้มข้นทุกคนเข้าถึงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟน Dragon Quest ยุคเก่าหรือว่าแฟน Dragon Quest ยุคใหม่คราวนี้มาพูดถึงข้อเสียของเกมบ้างนะครับข้อเสียเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าในด้านของกราฟิกเนี่ยอันนี้ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าแทนที่เขาจะถอดแบบกราฟิกสวยๆของ Dragon Quest สิบ ออนไลน์เนี่ยมานะครับเป็นแบบกราฟิกของเครื่อง Wii มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับมันเรียกได้ว่าค่อนข้างลดทอนกราฟิกลงให้มีความเป็นแบบ เอช ดี แล้วก็ บางจุดเนี่ยมันก็ยังเหมือนมีความแบบอารมณ์เหมือนเป็นกราฟิกของ Play หนึ่งแต่ว่า เอ่อมันก็ยังดูสวยในบางจุดบางจุดก็มีข้อตินะครับแล้วก็มันไม่ได้เป็นเอ่อเรียกได้ว่า สาม ดี แบบสวยงามนะครับแต่ก็ไม่ได้เรียกว่าเป็น สอง ดี นะครับมันยังมีความเป็น ทรี ดี อยู่ แล้วก็ตัวละครมันก็ถูกลดทอนในบางส่วนนะครับถ้าเล่นบนกราฟิกสูงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับมันก็จะมีภาพแตกบ้างอะไรบ้างนะครับมันก็ยังมีความเป็นอนิเมะ Dragon Quest ที่เป็นภาพการ์ตูนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหวังมากในเรื่องกราฟิกที่ให้ต้องว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับและเกมมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเรียกได้ว่า Dragon Quest เนี่ยบางคนจนกว่าจะรออังกฤษออกเนี่ยใช้เวลาเป็นปีเลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับบางภาคเอ่อเรียกได้ว่า Dragon Quest สิบเนี่ยมันมีความแบบญี่ปุ่นมากๆนะครับใครที่ตามมาตั้งแต่แรกเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยเล่น Dragon Quest เวอร์ชันภาษาอังกฤษเลยด้วยซ้ำนะครับเฉพาะภาคหลักนะครับเรียกได้ว่าเล่นญี่ปุ่นมาตลอดเพราะมันออกก่อนแล้วก็เราจะได้เล่นก่อน มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเล่นภาษาญี่ปุ่นนะครับก็บางคนไม่ได้รอ อังกฤษก็เล่นญี่ปุ่นไปเลยนะครับสำหรับบางคนที่รอได้ก็เล่นอังกฤษไปแต่ว่าอาจจะอึดอัดใจหน่อยเวลาเราเล่น เกมนี้ช้าหรือว่าเห็นคนเขาเล่นก่อนหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ต้อง อดทนนิดนึงนะครับมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอาจจะลำบากในการเล่นนิดนึงนะครับโดยรวมของ Dragon Quest สิบ Offline สำหรับผมค่อนข้างประทับใจนะครับถือว่าเป็นเกมที่รอคอยที่จะได้เล่นออฟไลน์นะครับเพราะว่าผมไม่มีโอกาสได้เล่นออนไลน์ก็ถือว่าค่อนข้างชอบนะครับผมให้คะแนนเกมนี้ แปด เต็ม สิบ นะครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ